สวัสดีครับพบผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่พูดคุยเกี่ยวกับกล้องของตัว Sony นะครับ กล้องตัวนี้ก็คือกล้อง Camcorder นะครับ รุ่น HXR-NX-200 หรือว่าผมจะเรียกว่า NX-200 นะ เป็นกล้อง Camcorder ที่แบบ ระดับ Professional เขาใช้กัน แล้วก็ มันจะมีกลุ่มคนใช้เฉพาะนะครับ ซึ่งตัวนี้กล้องตัวนี้ผมก็ได้ โอกาสได้ใช้ 2-3 ครั้ง แล้วก็จะนำประสบการณ์กันมาเล่าสู่กันฟังว่า มันเหมาะกับงานประเภทไหน แล้วก็ขีดความสามารถของมัน ที่ทำได้อะ มันเป็นยังไงนะครับ จากผู้ใช้จริงๆ ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่ professional นะ แต่ว่าผมจะเล่าในมุมที่ผมได้ใช้แล้วงานของผมนะครับผม อ่ะ โอเคก่อนอื่นนะครับ ก็ จะบอกว่า เราจะพูดถึงเรื่องของ ตัวนี้กันก่อนนะครับ หัวข้อแรกที่จะพูดกันก็คือการออกแบบของกล้องตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเลยกันนะครับผม กล้องตัวนี้นะครับ ดูจากที่ออกแบบนะ เดี๋ยวผมจะเปิด spreadsheet ให้ฟังให้ดูเลย กล้องตัวนี้นะครับ มันเป็นเซนเซอร์ระดับ 1 นิ้วนะ 1 นิ้ว ซึ่งมันเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ มันมีระยะซูมอยู่ที่ 24 เท่า ซึ่งมันก็เป็นปกติของกล้อง camcorder พวกนี้แล้วที่ ใครที่ใช้กันอยู่อ่ะ ก็จะรู้ว่ากล้องประเภทนี้มันจะประมาณนี้ละ ความสามารถของมันก็คือว่ามันบันทึกได้ตั้งแต่ Full HD ถึง 4K นะครับ ตัวนี้ถึง 4K นะ อ่าฮะ ส่วนระบบไฟล์ของมันนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายเลยแล้วกัน ไล่ไปเลยกันนะครับ ระบบไฟล์ของมันเนี่ย จะมีด้วยกัน 3 ประเภท เดี๋ยวผมจะเล่าก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันทีละ ฝั่งกันก่อน ขออนุญาตเปิดนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ดูว่าตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่มี HDMI out นะ ไม่ใช่ sdiout นะครับ ในตัวส่วนนี้มันจะเป็นตัวของ VO out เฉยๆ เป็นตัว Composite เฉยๆนะครับ ไม่มีตัว sdi out นะ หรือ BNC นะ ถ้าเป็นรุ่นที่มี sdi out อ่ะ มันจะเป็นรุ่นที่แพงกว่านี้ มันจะมีแค่ที่เป็น ตัวของ HDMI นะครับ ตัวนี้เอาออกมานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ กล้องไม่โฟกัสอีก มันจะมีแค่นี้นะครับ แค่นี้ ซึ่งตัวนี้ HDI เราตัวนี้ มันสามารถ output ได้ถึงระดับ น่าจะถึง 2K นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมอ่านดูในสเปคนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยลอง เพราะว่า switcher ที่ผมมีก็มีแค่รับได้แค่ Full HD นะครับ ซึ่ง ถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนกล้องแบบว่าใช้ในงาน OB ที่เรามีตัวอุปกรณ์ที่เป็น switcher อยู่แล้ว ถ้าไม่มีตัวที่เป็น sdi แต่เป็น HDMI ตัวนี้ผมว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนอุปกรณ์ได้ ดีเลยล่ะ อ่ะ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะ มันจะใส่ การ์ดได้ 2 สล็อตนะ การ์ดได้ 2 สล็อต ส่วน รู้สึกว่ามันใส่สูงสุดได้คือแบบ 128 เลยนะ 128 ประมาณนั้นเลยนะครับ2 สล็อต แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันที่แบบสวิตช์ในกรณีที่การ์ดใบหนึ่งมันเต็มนะ มันก็จะสวิตช์ ข้ามไปเลยนะครับ ส่วน ตัวของตัวเมนูต่างก็ตามสไตล์ของ Sony นะ ผมจะไม่ลงลึกนะครับ มันก็จะมีตัว ND อยู่ 3 ระดับนะ เป็นตัว 1 2 3 ซึ่งพอเดี๋ยว จะมีไฟล์ให้ดูนะ พอผมลองทดลองใช้งานจริง มันก็ถือว่าสะดวกอยู่นะครับ ถือว่าสะดวกอยู่นะ ส่วนตัว ในการปรับไมค์ Input ต่างๆ มันก็ Input เป็น XLR นะ 2 Input ปกตินะ เลนส์ก็ 20 24x หรือว่าซูมประมาณนี้นะครับ น้ำหนักนะ พูดถึงน้ำหนักนะ พูดถึงน้ำหนักก่อนนะ เท่าที่ลองถือดู น้ำหนักไม่เยอะเลย เราสามารถถือได้ทั้งวันเลย ถ้า เช่นว่าคนที่มีทำงานด้านแบบด้านโสต เช่นแบบเป็นงานกีฬางานเปิดตัวสินค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย ไม่หนักเลย ความรู้สึกผมมันเหมือนกับกล้อง DSLR ที่เป็นตัว APS-C เช่น 80D 90D หรือว่า ตอนนี้ก็จะเป็นพวก Canon mirrorless แบบ R5 R6 ประมาณนี้ที่ใส่เลนส์ประมาณ 24 24 85 ประมาณ ผมจำช่วงไม่ผิดนะ ไม่หนักไม่หนัก ผมบอกเลยว่าไม่หนัก ไม่ถึง โล น่าจะประมาณ 400 กรัม ถอยลงมาประมาณนี้ แล้วก็จะมี Viewfinder ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ บอกเลยไม่ได้ใช้ อ่าฮะ การถือจับ บอกเลยว่าถนัดมือนะ ถนัดมือ ถนัดมือทีเดียว เบาครับ เบา เบามาก เบามาก การออกแบบ ถือว่าการออกแบบมาดีทีเดียว ดีเลยละครับ ผมว่าดีดี ดีแล้วก็ตามสไตล์ของตัว Sony นะสำหรับใครที่มี Sony อยู่นะ อ่ะ ต่อไป โอเค ต่อไปนะ เดี๋ยวจะมารู้เรื่องของ ไฟล์กันนะครับ โอเค ผมเปิดผิดอีกแล้ว การทำงานของไฟล์ นะครับเดี๋ยวจะลองผมจะเปิดตัวนี้ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวจะลองเปิดไฟล์ให้ดูก่อนนะว่าไฟล์มันเป็นยังไงมั่ง ผมถ่ายมาก็คือถ่ายทั้งที่เป็น 4K แล้วก็ Full HD มานะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าเปิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้นะครับเป็นไฟล์ของตัว Full HD นะครับจะเห็นว่า ไฟล์ดีทีเดียวนะไฟล์ดีทีเดียวไฟล์ดี บอกก่อนว่าไฟล์มันเป็นยังไงบ้างไฟล์เป็น420นะ420ไฟล์เป็น8บิตยังไม่ใช่10บิตนะไฟล์ของสีแค่8บิตนะ ทั้ง Full HD แล้วก็ 4K ซึ่งสำหรับผม8บิตโอเคแล้วทำสีได้แล้ว สำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่า8บิตมันพอไหม นะครับ เนี่ยครับไฟล์ของตัวนี้ จะเป็น420นะ420แล้วก็จะเป็น H264 อยู่ยังเป็น H264 อยู่นะยังไม่ใช่ H265 นะครับซึ่ง H265 มันหนักเครื่องอยู่นะถ้าผมอยากบอกตรงๆว่ามันหนักเครื่องอยู่นะครับ ส่วนไฟล์ส่วนรูปแบบของไฟล์ประมาณอื่นเนี่ยผมว่า คนที่ใช้กล้องประมาณนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ โอเคทีนี้ ไฟล์มันทำสีได้ไหม มันจะมีคำถามสำหรับคนที่เอาไปถ่ายงานนะ ทำสีได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองทำสีให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมทำสีในตัวของ DaVinci Resolve นะ ตัวฟรีนะครับ DaVinci เดี๋ยวนะขอปิดตรงนี้ก่อน อันนี้คือไฟล์จริงของมันนะครับเห็นไหมครับไฟล์จริงของมัน ก็ถ้าถามว่าสวยไหมสวยแล้วแต่ว่าสามารถทำอะไรได้ไหม ทำได้นะ โอเคผมสร้าง node ขึ้นมา1 node นะ แล้วก็ทีนี้จะขอลองหน่อย ผมมองว่ามันน่าจะสว่างได้อีกผมก็ลองดึงนะลองดึงดู เห็นไหมครับ ไฟล์ดึงได้นะไฟล์ดึงได้โอเคเลยเห็นไหมครับว่า เห็นไหมตรงเนี้ย ตรงนี้ได้เลย ไฟล์ไม่ได้เสียหายมากนะ ไฟล์ดีเลยล่ะ ไฟล์ดีเลยล่ะ เพิ่ม Shadow หน่อยเพิ่มความลึกลับหน่อยแล้วก็เพิ่มตรงนี้หน่อย เห็นไหมครับ มันทำสีได้เยอะนะ สำหรับผมนะ อยากได้สีส้มๆหน่อย อันนี้คือไฟล์จริงนะ อันนี้คือไฟล์ที่ทำสี ถามเลยว่าทำสีได้ขนาดไหน ผมบอกเลยว่าทำสีได้เยอะเลย เยอะเลย 8 บิตโอเคแล้ว 8 บิตโอเคแล้วสำหรับคนที่จะไปทำงานต่อนะครับ ผมมองว่าถ้าใครที่ซื้อไปแล้วไปอาจจะเป็นพวกงานแต่ง งานบวชอะไรต่างๆที่รับหรือว่างานที่ตามหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆ เช่น งานกีฬาสีอะไรต่างๆเนี่ยสีอะไรต่างๆผมว่ามาครบมาเต็ม คุณภาพไฟล์ดี ผมว่าประมาณนี้ ผมว่าไม่เสียหายไม่เสียหายไม่เสียหาย แล้วทีนี้ ถ้าสมมติว่าเป็นไฟล์ 4K ล่ะ ผมถ่าย 4K มาด้วยนะ ไฟล์ 4K เป็นไฟล์นี้ขอทดสอบก่อน ปุ๊บ อันนี้คือไฟล์ 4K นะครับ ไฟล์ 4K ถ้าถามผมนะครับ ไม่ได้ต่างจากตัวของ Full HD เท่าไหร่ แล้วที่ ลืมบอกไป 4K ไม่ crop ด้วยนะ 4K ไม่ crop นะ ไม่ crop ไม่ crop แต่ ถ้าคุณจะถ่าย 4K คุณต้องใช้การ์ดแบบนี้ ถ้าคุณจะถ่าย 4K นะ คุณต้องใช้การ์ด เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู การ์ดที่ แป๊บหนึ่งนะครับ มีความเร็วในการเขียนสูงพอสมควร แป๊บหนึ่งมาเปล่าเนี่ย ถ้าคุณจะถ่าย 4K นะ คุณต้องใช้การ์ดที่เป็น HD XC2 ที่เป็นตัว V30 ถึงจะสามารถถ่าย 4K ได้ การ์ดรุ่นเก่าๆ ผมลองแล้วถ่ายไม่ได้ นะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ราคาก็ สูงพอสมควรนะ สูงพอสมควรสำหรับใครที่ คิดจะถ่าย 4K นะครับ คุณจะต้องใช้การ์ดที่เป็น HD XC2 แล้วก็มี V30 Class 10 U3 อย่างตัวนี้คือการ์ดที่ เขาแถมมากับกล้อง Sony นะ ซึ่งลองถ่ายดูก็ถ่ายได้ ฮะ ฉะนั้นถ้าใครจะถ่าย 4K คิดดีๆแล้วกัน <laughs> คิดดีๆแล้วกัน อันนี้คือไฟล์ 4K นะครับ ผมว่า มันไม่ต่างเลยจากตัวของตัว Full HD ลองทำสีสิ ลองโยกสิลองโยกสิ ลองใส่ LUT ดูดิ ผมจะลองใส่ LUT แล้วกัน เป็นตัวนี้ มันก็ได้นะ ได้ ไฟล์ทำสีได้ครับไฟล์ทำสีได้ หายห่วงเลยเป็นงานแต่งงานบวชงานกีฬาถ้าคุณจะมาทำสีต่อผมว่าทำได้ หายห่วงไฟล์8บิตสี8บิตพอแล้ว พอแล้วนะครับผม ไม่ได้ เรียกว่าเคอะเขินอะไรนะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะไปที่ตัวของ หัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อของราคา ในส่วนของราคาตัว NX-200 ตัวนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ปึ๊บ นะครับ ราคานะครับผมเปิดผิดอีกแล้วนะครับ ราคามันอยู่ที่ 70,000 นะ 70,000 70,000 หรือบางเว็บก็น่าจะถูกกว่านี้นะ อย่างถูกกว่านี้อย่างตัวนี้ เปิดก่อนแล้วกัน ก็ อยู่ประมาณ 80,000 70,000 ประมาณนี้ ประมาณนี้ซึ่ง มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเรามองว่าไอ้ตัวเนี้ย มันยังไม่ตอบสนองเรา เราอยากได้รุ่นที่มันมี sdiout Sony มันก็มีนะมันก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัว Z150 ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมี sdiout ออกมาตัวนี้นะครับ sdi ผม sdiout ออกมาตัวนี้นะ ผม ซึ่ง ไฟล์ ไม่ต่างกัน ไฟล์ไม่ต่างกัน ผมได้ลองแล้ว Sony เอามาให้ลองแล้ว แล้วก็ลองเอาไฟล์ผมก็ไปลองที่ร้านเขาแล้วก็ เอาไฟล์นะมาทำสีเหมือนกันไม่ต่างกับรุ่นนี้เลย แค่ มี sdiout เฉยๆนะ ทีนี้แล้วราคามันเท่าไหร่ ราคามันเท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ 90,000 90,000 กับ 70,000 มันอีกนิดนึง มันใกล้กันมากเลยมันใกล้กันมากเลย มันใกล้กันมากเหมือนเขาทำราคาให้มันใกล้ๆกัน เหมือนแบบว่าคุณเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะคุณก็จะได้ตัวนี้ 4K sdiout อันนี้ในความเห็นส่วนตัวผมแล้วแต่เลยว่าใครจะมีงบเท่าไหร่ มีอุปกรณ์ประมาณไหน ถ้าสมมติว่าคุณต้องการเปลี่ยนกล้องในทีม OB คุณจากที่เคยมีอุปกรณ์ที่เป็นตัว switcher รับสัญญาณอยู่เป็น sdi คุณอยากได้คุณก็ไปที่ตัว Z150 แต่ถ้าเป็นทีม light ทีม OB ธรรมดาแล้วอยากอัพขึ้นมา คิดว่า HDMI ก็พอแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยก็พอแล้ว ผมว่ามองก็พอแล้ว ผมว่าตัวนี้ก็ทำงานได้ แล้วแต่งบเลย ทีนี้ถ้ามันมีตัวไหนที่ค่ายอื่นไหมที่ราคาใกล้เคียงกันหรือว่าระดับนี้มีไหม มันจะเป็นตัวนี้ครับ Panasonic AGUX 900 990 ตัวนี้ผมเลื่อนลงมาก่อน โทษที ตัวนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้ใช้แล้ว ไฟล์ก็ลองถ่ายมาแล้ว ผมบอกเลยว่าไฟล์สู้ตัว NX-200 ไม่ได้ ตัวนี้มีข้อดีก็คือมันเบา แล้วก็จะมีข้อเสียอยู่ เดี๋ยวจะเล่าในตอนความเห็นในการถ่ายทำนะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 50,000 สำหรับคนงบน้อย แต่ถ้าเป็นผมแนะนำก็จะไปตัว 200 ครับ ไป 200 เหอะ ผมว่าไฟล์มันดีกว่า แต่ก็อยู่แค่แต่ละคนละอยู่แต่ละคนละ งบของหน่วยงานละว่ามันเป็นประมาณไหน อ่ะ ก็ประมาณนี้ ต่อไปก็จะถึงความเห็นในการใช้งาน ความเห็นในการใช้งานนะครับ ส่วนแรกนะ ส่วนแรก ขอเปิดตรงนี้ก่อนไฟล์ PDF อยู่ไหนวะ 200ส่วนแรกนะครับสำหรับผมมองนะ ตัวนี้นะ ผมมองนะ ผมมองว่ามันโอเคสำหรับการที่เป็นออกกองเล็กๆ light OB ธรรมดา มันคล่องตัวมันเบา มันเบา มันเบา ไฟล์มันดี ไฟล์มันดี แล้วก็การซูมอะไรต่างๆ มันโอเค มันทำให้เราสามารถที่จะถือได้ทั้งวัน งานแต่งงานกีฬา งานสัมมนาต่างๆ เหมาะ โอเค ต่อมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ในการที่เรา ใช้งานสัมมนาหรือว่างานไลฟ์ต่างๆเนี่ยนะครับผมขอปิด ตากล้องผมก่อน เราจะตั้งบนขาตั้งกล้องใช่ไหมครับแล้วก็ ทำการเสียบไฟ ไลท์เสียบไฟไว้เลยเราไม่ได้ใช้แบต ซึ่ง Sony มันก็ให้สายตัวเป็นสายชาร์จตัวนี้มา ซึ่งสายนี้ก็ยาวประมาณเกือบจะ2เมตร ซึ่งมันดีมากเลยนะสำหรับใครที่ใช้ OB อยู่ก็จะรู้ว่าเราเอาตั้งบนขาตั้งกล้องแล้วก็เสียบปลั๊กตรงแล้วก็ตั้งยาวเลย ตัวนี้มันก็ให้มาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะเพราะว่า มันยาวตั้งเกือบจะ2เมตร บางทีปลั๊กเราอาจจะสั้นเนี่ยมันก็ยังทำงานได้หรือว่าเรายกกล้องสูงขึ้นไปเนี่ย มันก็ ยังสามารถทำงานได้ซึ่ง มันแตกต่างจาก ตัวนี้ นะครับ ตัวพานาเนี่ย NX-200 ผมได้ลองใช้ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือว่าเขาให้ตัวอะแดปเตอร์มาสั้นประมาณเมตรหนึ่งสั้นมาก เหมือนอะแดปเตอร์ที่ชาร์จกับพวกโน้ตบุ๊กอ่ะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเสียบปลั๊กแล้วก็ลากขึ้นขาตั้งกล้อง แล้วก็เสียบแช่ไว้เลยเราต้องหาเทปกาวมาพันปลั๊กขึ้นไปที่ขาตั้งกล้องซึ่งมันไม่สะดวกเลยอันนี้ส่วนนี้ผมอยากให้พานาไปแก้ไขเลย เอาสายยาวๆเหมือนเดิมเลยเอาสาย AC ยาวๆเหมือนเดิมเลย อย่าคือแบบไม่โอเคเลยไม่โอเคสำหรับตัวนี้นะที่ลองใช้ดู ประเด็นต่อมานะครับแบตเตอรี่ที่ให้มาใหม่นะครับที่ไม่มากับตัวกล้องเนี่ย ตัวเนี้ย มันเป็น NP NF 570 เนี่ย ไฟนะครับกำลังไฟอยู่ที่200มิลลิแอมแบตตัวนี้ทนมากบอกเลยว่าทนมาก ผม ตั้งยาวประมาณเกือบจะชั่วโมง ถึง2ชั่วโมงได้อะ แล้วกินไฟน้อย ผมชอบมากเลยแบตที่แถมมาเนี่ยโอเคมากเลยโอเคมาก โอเคมาก อ่ะต่อมาสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบนะครับ ไอ้นี้ครับ คือเนี่ยไอเนี่ย ฝาปิดเลน ฝาปิดเลน หยิบยากมาก พอหยิบเสร็จ เวลาที่เราจะปิด บอกได้คำเดียวว่าปิดยากมาก เนี่ยมันไม่หลุดมันไม่เข้าไปกึบกึบเลยแบบ เวลาที่เรารีบๆอ่ะรีบเก็บกล้องรีบเก็บอะไรอ่ะ มันปิดยากมากเลย ปิดไม่ได้เลย คือแบบคุณต้องตั้งใจจริงๆ ไม่ใช่แบบ ซึ่งอันเนี้ย ผมอยากให้ Sony เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย ไป อาจจะทำเหมือนกล้องของ Sony รุ่นเก่าๆ ที่ผมไม่มีรูป ผมมีกล้อง Sony ตัวหนึ่งที่อยู่ในหน่วยงานนะ มันจะสามารถปิดที่บานพับเหมือนบานเกล็ดตัวเนี้ยได้เลย ได้เลย ปิดที่ตรงนี้ตั้งข้างตรงนี้ปิดได้เลย แล้วก็ไปได้เลย โอเคมาก แต่นี้แบบคุณปิดยากมากอ่ะ คือปิดกว่าจะต้องตั้งใจจริงๆปิด แล้วไอ้ส่วนเนี้ยคมนะ คมอยู่ แบบบางทีเราหยิบพลาดอ่ะ เจ็บนิ้วเลย เจ็บนิ้ว อันนี้ไม่โอเคมาก ไม่โอเคมาก ไม่โอเคทีเดียว อ่ะ ไม่โอเคทีเดียว อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาก็จะบอกว่า กล้องตัวเนี้ย มันดี ใครที่มองคิดว่าอยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์ให้กับหน่วยงานหรือว่าทีม OB เราอ่ะ เรามองว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมันมี 4K มาแล้วนะ หรือว่ากล้องเรา ใช้มามันพอสมควรแล้วอยากจะเปลี่ยนกล้อง กล้องตัวเนี้ยผมว่าเหมาะที่คุณจะเปลี่ยน อาจจะมีคำถามว่ากล้องตัวนี้มันจะใช้ได้ลองเทอมนานแค่ไหน ผมว่า 10 ปีอะ ยังใช้ได้ต่อได้ 4K 10 ปีก็ยังโอเคอยู่ ผมว่าคุ้มนะ ถ้าทีมไหนที่อยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์ ผมว่าตัวนี้โอเคเลย โอเคเลย สำหรับที่ได้ลองใช้มา 2-3 งาน ผมว่า ไม่ขี้เหร่ ไฟล์ไม่ขี้เหร่ ทำสีได้หมด ทำสีได้ทุกอย่าง ผมว่าโอเคครับ โอเค โอเค โอเคเลย อ่ะ ผมก็เล่ามาประมาณนี้นะครับ ก็ อยากให้ ลองเก็บไปคิดหรือว่าลองไปตัดสินใจดู จากคนที่ลองใช้จริงๆก็ มันก็เป็นช้อยหนึ่งที่ ทำให้เราอ่ะ เปลี่ยนอุปกรณ์ แล้วมองอุปกรณ์เนี้ย ดีนะ ดีดี คุณสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าคุณคิดว่า งบพอที่จะไปตัวเนี้ย ผมว่าโอเค ไฟล์โอเคเลย น้ำหนัก เบา คล่องตัว โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการที่ รีวิวตัว ไม่ใช่รีวิวสิ เป็นการเล่าสู่กันฟังดีกว่า ในตัวของตัว Sony NX-200 ตัวนี้ โอเค คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ ฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมตั้มนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ